สวัสดี FC สุกูสุคนพี่น้อง เดี๋ยวลงไปทักทายแม่น้อยก่อน แม่น้อยอยู่หรือเปล่า อยู่บ่น้อ แม่น้อย สงสัยอยู่บ้านมาดามเล่พี่น้อง เดี๋ยวไปถามมาดามเบิ่งกันเด้อ อยู่ไสน้อ แม่น
โอ้ยแม่บ่ได้
ฮะ เฮ็ดจังได เลขเจ้าของบ่ได้เอาเลย เอาแต่06เนาะเฮา <laughs> 0660
06 มาพาไว้
ฮะ
ไอ้มีแต่ไอ้เล่เพิ่นถือได้ขึ้น
บ่
เพิ่น
เอาเลขแม่บ่
ลอตเตอรี่
โอ้ เลขลาง เพิ่นได้เลขลาง
ได้เลขลาง
โอ้ 23
ของไอ้ดาวซื้อ
ฮะ
7997 เขาเอามาคืน เขาว่าซั่น
เอา
มันไปจุดธูป
ไปจุดอยู่ไส
ได้ 79 ตัวเดียว เพิ่นอยู่ระยองพุ้นแหล้ว
โอ้ บ่
เออ คันสิอันให้ออกให้หยังนั่น เพิ่นว่าธูปเพิ่นแตกเคิ่งเลย
เอาบ่
เออ
เพิ่นไปอธิษฐานเอาอยู่หั่นบ่
เขาเอาคืน
ป๊าด
ตัวละ 200 หรือ 300 เพิ่นนั่น
มันอั้นซั่นบ่ตัวนี้
โอ้ย เลขดังเขาบ่ขายอยู่ระยอง
บ่
คันขายอีดาวมันว่าได้เงินบ่แม่นน้อย มีแต่ได้กับน้องเฟิร์น
โอ้
ได้แต่กับน้องเฟิร์น
ซั่นบ่
ได้ 5,000 กับน้องเฟิร์น เพิ่นใส่แม่
น้องเฟิร์นได้อีกแล้ว <laughs> ดีใจนำเด้อ <laughs>
มื้อใดล่ะ อันจังมาเอาแม่
นี่แหละก็มาอันเราให้ FC ทักทาย FC ซื่อๆ นี่ ฮะ
FC สิกลับอยู่นั่นล่ะเนาะ
FC บ่รู้คือกัน หนูก็บ่รู้ หนูก็เลยมาถ่ายให้ FC เบิ่ง ย้อนว่าให้เขาได้เบิ่งแหน่จังซี้นะ
เออ บอกเขาว่าหั่นน่ะ
ค่ะ
แม่ว่าสินึ่งข้าว
บ่
ข้าวแล้ว
ค้างไป
ค้าง
เอาจัก 5 นาทีเนาะแม่เนาะ
เอาสมุดให้เพิ่นเบิ่งก็ได้เนาะ
เออ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งจัก 5 นาทีก็พอแล้ว
ได้แม่เพิ่นซื้ออยู่
ฮะ
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ เดี๋ยวไปเอาสมุดให้เพิ่นเบิ่งก่อน
230 ตรงมีอยู่แม่ก็เลยเอา
จ้ะ
32
เอาอัน
หาให้
เอาอันสมุดก่อนแป๊บหนึ่ง เอาสมุดแม่ โอ้ ผู้ใดคือตัดหญ้าแปนแท้แม่
เอาสมุดมาจ้ะ
ตัดนี่เด้ มีอยู่สมุดบ่ต้องก็ได้
บ่
นี่มีอยู่นี่ เอา บ่เป็นหยัง เฮ็ดข้าวไปนำ คุย
ซื้อแนวกินอยู่
คุยกันจักนี่ละไปนำ อ่ะ นี่ละ จังซี่ละ เนาะแม่เนาะ
ลาว
เว้าสู่กันฟัง
ลาวก็มีอยู่เด้ 97 ของแม่
มื้องวดนี้บ่
เออ
โอ้ มื้อนี้แหละเนาะ
แต่ว่าเขาเจ้าสิขายบ่ล่ะ
บ่รู้คือกันแล้ว
เขาบ่อยากขายนี่
แม่นบ่
เก่า
หนูก็บ่รู้คือกันว่าเขาจะอันนั้น
เพิ่นว่าเขาบ่ขายโลด 97 คิดว่าอยู่
จ้ะ
ให้
โอ้ น้องเฟิร์นเพิ่นก็ถืกติ
อันน้องเฟิร์นอันเพิ่นได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้องวดนี้ จักเป็นอีหยัง เลขรถอันซุมเขาก็ 79 เนาะ
นี่เด้เลขแม่น้อยพี่น้อง ได้นี่ แม่เนาะ
แม่นอยู่
แม่เพิ่นกำลังสินึ่งข้าว พี่น้องก็แวะมาทักทายซื่อๆดอกนะคะ โอ้ย ก็คือมาแสดงจะความดีใจ
แม่ใหญ่สอนอยู่ซื้อบ่บุนี่
แม่ใหญ่สอนเจ้าก็เอาให้เด้อ ได้เขียนให้อยู่เด้
เขียนให้อยู่
แม่น บ่รู้ว่าลาวเอาบ่เนาะ
เอาบ่
แม่นบ่แม่
แม่น แต่แม่ก็ยังบ่ได้เอา ไปเล่น
หนูก็บ่ได้คือกัน หนูก็มัก 6006 เนาะ หนูก็จัดว่าซั่น หนูยังไปจัดอีกเด้หั่นน่ะ
แม่เอาเข้า
จ้าแม่เอาไปใส่โลด นี่เด้อพี่น้องค่ะ
เตาแก๊สเนาะ
จ้าแม่
แม่ไปซื้อแนวกิน
อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของแม่น้อยนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ นี่ละพี่น้องของคุณแม่ให้นะคะ ทั้งหมดก็แปดคู่นะคะ ตัวเลขของแม่นี่เข้าตกกลับนะคะ มันออกเลขล่าง 23 เนาะ 23 พี่น้อง ถ้ากลับก็คือได้อยู่ ถ้าแม่นว่าเอฟซีกลับก็จะได้ มีใครกลับหรือเปล่า อิหยังก็แม่
เพิ่นว่าสิกลับอยู่
ก็จังว่านี่แหละ หนูว่าเอฟซีกลับบ่
เออ เพิ่นว่าสิกลับอยู่ เพิ่นเอาให้เพิ่นไปมื้อ
จ้า
เออ
ถ้าแม่นว่าเอฟซีกลับ
อัน 78 นั่นบ่กลับ เพิ่นว่าสิกลับอยู่ดอกบัดนี้ว่าซั่น
เนาะ
เออ
นี่เด้
มังกางใหญ่ก็ดอกเนาะ
ว้าย ก็โตใหญ่อยู่ เจ๊ตังก็เขียนให้ใหญ่อยู่
อยู่ มันคือคักอยู่
อ่ะ พี่น้อง ขอให้โชคให้หมานเด้อ อันผู้ใดถืกไอ้รัฐบาลไทยแล้วกะ
<laughs>
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็อย่าลืมตำลาวก็ลงให้แล้วคลิปพี่น้อง อย่าลืมไปเบิ่งในคลิปเอานะคะ สำหรับรัฐบาลไทยผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะทักทายมาเล่นนำแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อีแม่ผัดบ่ถืกแล้ว
ไปเอาซุมนั่นน่ะ
แม่ไปเอาอัน
อีกเอา
06 นี่แล้ว หนูเอาจัดอันนี้ละหลาย
บ่
หนูกลับไป หนูยังไปนะหนู
แก้ใหม่ ซื้อลาวคือเก่าน่ะ มื้อแลง
เนาะ
นำคือเก่า
โอ้ เอาลาวจัดไปซั่นนะ แต่ว่าคลิปนี้สิบ่ทันดอกพี่น้อง ให้พี่น้องไปอันนั้น ให้ไปเบิ่งในคลิปเก่านะคะ ตำลาว เพราะว่าแม่นั่นจัดลงไปให้แล้วเนาะ แม่
จัดแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว เออ แม่นนะคะ
มื้อแลง
อ้าว เอฟซี ทักทายแม่น้อยมาเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแน่ ผู้ใดเป็นเอฟซีแน่ อีพ่อถืกบ่
อัน
ถืกบ่ตาเดือน พ่อใหญ่เดือนถืกบ่เนาะ
เพิ่นบ่ว่านำ
พ่อใหญ่เดือนถืกบ่เนาะ อ่ะ ดวงไม่มี คือกันพ่อเอ้ย ดวง 06 เนาะพ่อ ถ้าเอา 06 60 หนูเอา 10 โตพุ้นเนาะ 10 โตพุ้นน่ะ มื้อแลงนี่แหละเนาะแม่เฮา เออ
แลงอีกแล้ว
ค่ะ
ลาวเด้
กันนั่นละ ถ้าลุ้นลาว
เอาลาวให้เพิ่นอีกอยู่
อ๋อ แม่สิโซ่บ่ มาโซ่
ลาวเท่าไหร่เนาะ 17 บ่
อ่ะ จัดใหม่ โอ้ มันเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้รัฐบาลหนูน่ะ หนูก็หมดหลายคือกัน <laughs> ปากบ่ออกเลย งวดนี้ ให้ลาวมากับไข่อันนี้ ลาวมากับไข่
คือว่าได้อยู่ว่าลาว
แม่หาลาวบ่ แม่หาลาวให้เอฟซีบ่
นี่ให้แล้ว
ใส่ อ๋อ
ลาวน่ะ ลาวเอฟซีนำอีกอยู่บ่
เอาโซ่ลาวอีกเนาะ
เห็นบ่ จังได๋จังมาออกอันนี้
ฮะ
นี่ วงไว้เนาะ
โอ้ หมายความว่าอันพี่น้องคันได้เบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มันจะออกไอ้ตำลาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยับไก่เอาซ้ำนี้พอดีแม่
เห็นบ่
เห็น ซ้ำนี้ก็ได้อยู่
บอกเพิ่นแน่มื้อแลง
จ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง เทื่อละอัน นะ เทื่อละอันเด้อพี่น้อง เทื่อละกล้อง
อย่าไปย่อ
ตัวนี้ปะนี่แม่ เอาให้โชคให้หมานเด้อ ลงคลิปไปแล้วเด้อพี่น้อง ลาวนี่ลงคลิปไปสามรอบแล้วเด้อ
มื้อแลงเอาเลย
มื้อแลงก็ให้โชคให้หมาน เอา จะได้ก็ฝากเอฟซีไว้คือเก่าหั่นล่ะ อย่าลืมอย่าพลาด เอาแม่
วงไว้เนาะ ออก 779 เนาะ นี่ 97
ค่ะ
คิดว่าสิซื้อลาวตัวนี้มันมาออกก่อน
จ้ะ
ก็สิเข้าเฮาบ่
มันบ่ได้เนาะ เฮาบ่ได้ เฮาก็พลาด เฮ็ดจะได้ล่ะ สู้ใหม่
ได้อยู่ดอก
สู้ใหม่ สู้ใหม่ อ่ะ แม่หันหน้ามาจักหน่อยนะแม่ แม่หันหน้ามาจักหน่อยเนี่ย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โอเค ไปแม่ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ อ่ะ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็ให้โชคให้หมาน แม่นึ่งข้าวซะ มื้อแลงให้โชคให้หมานเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ซื้อคือเก่า จ้ะ ล่ะ โทรซื้อกับหลานคือเก่า
จ้ะ อ่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้าเนาะ
คืนเพิ่นรับเลขเลย
ผู้ใดที่โชคมันหมานก็ทักทายคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้อง โอ้ คือแจ้งแต่ตัวเลขว่าไง ตัวกลับเด้นี่ 2332 บ่ได้แวะมาดามเล่ดอกแม่ เมือเลย
ไปตลาดจ้ะ ไปซื้อแนวกิน
มื้อนี้วันหยัง
วันศุกร์
โอ้ เพิ่นไปตลาดซื้อกับข้าวบ่
แม่น
จักแล้วหนูเห็นเคอรี่มายืนอยู่หน้าบ้านลาว บ่แม่นเขามาส่งแล้วบ่
ฮะ
บ่แม่นเขามาส่งอันของเคอรี่ บ่แม่นลาวมาแล้วบ่
ยังบ่
บ่ได้แวะดอก มันค่ำแล้ว
จ้า
จ้า อ่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ